Tomtoc Aviator T33 กระเป๋าคาดอกที่เหมาะกับนักเดินทางที่สุด จะดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นใบที่ตอบโจทย์ที่สุดในตลาด แต่ถ้าจะเป็นกระเป๋าที่มี detail ที่คิดเพื่อการแบบเดินทางอะใบเนี่ยชนะหมด ตั้งแต่ในเรื่องของเขาที่สามารถแบบเปิดซิปด้วยมือเดียวได้ RFID blocking แบ่งช่อง 3 อันช่องติดตัว มีการแบ่งช่องข้างในอีก ความทนทาน ขนาดน้ำหนัก แก้ทุกจุดเพื่อนักเดินทางหมดเลยที่กระเป๋าคาดอกใบอื่นทำไม่ได้กัน ดีดีมากๆ ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดจะหาเพื่อไปเดินทางตัวนี้ตอบโจทย์ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม V425 degree นะครับ วันนี้เราอยู่กับกระเป๋า Tomtoc นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ของเขาที่บอกว่าออกแบบมาเพื่อนักเดินทางนะครับ เพราะว่า Tomtoc เนี่ยประสบความสำเร็จจากตัว T21 กระเป๋าคาดอก แต่รอบนี้เขามากับตัวใหม่ที่ตีโจทย์เพื่อการเดินทางมากขึ้นกว่าเดิม ที่เป็นเทรนด์ที่เหมาะกับปีนี้มากๆนะครับ เรียกมันว่า Aviator T33 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดูไปนะครับ เรารีวิวตัว T32 ไปนะครับ จริงๆมันเป็นคอลเลกชันที่เปิดตัวพร้อมกันนะครับ อย่างตัว Tomtoc T32 สำหรับสาวๆ Tomtoc T33 สำหรับนักเดินทาง แล้วก็มี Tomtoc T12 นะครับ เป็นกระเป๋า gadget ด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Tomtoc เนี่ยตั้งใจตีโจทย์มาตอบโจทย์ คนเดินทางคนท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ และเราต้องบอกว่ากระเป๋าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสได้มารีวิวกัน แต่ยังไงนะครับ ก็ฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน 425 degree ด้วยครับสำหรับตัว T33 นะครับเขาออกมา 3 ไซส์เหมือนที่เห็นตะกี้ และจริงๆมี 3 สีด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดตอนเรารีวิวเนี่ย ตอนนี้จะยังมี 2 สีอีกสียังไม่มานะครับ ตัวที่เราสนใจเนี่ยคือตัวไซส์เล็กสุด คือ Tomtoc อ่ะยังไม่เคยทำไซส์นี้ ก่อนหน้าเนี่ยเขามีไซส์นี้ในตัว T32 ไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นอีกทรงหนึ่งเลย แต่ว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นไซส์เล็กในทรงที่เหมือนแบบดูมินิมอลแบบเรียบๆ มีความเป็นผู้ชายมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมอยากลองใส่ให้ดูก่อน เพราะว่าเป็นอะไรที่สนใจมากๆนะครับตอนที่ได้ใส่ คือกระเป๋าใบเนี่ยเขานับเป็นกระเป๋าคาดอก หลายคนอาจจะคุ้นชินว่าเราจะใส่ประมาณนี้ถูกปะแต่จากที่ผมได้ไปลองใช้เองอะ feel การใช้จริงๆอะตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่หลายคนเวลาแต่งตัวเขาจะใส่แบบนี้มากกว่า ขนาดมันดีมากที่จะมาใส่แบบนี้ ผมเคยใช้ตัว T21 เลยรู้ว่าไอ้ตัวกระเป๋ายอดนิยมตัวนั้นมันจะใหญ่เกินไป ที่เราจะมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยสมมุติเรายืนหยิบของอะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ใน position ที่แบบพอดีมากๆนะครับล้วงอะไรพวกนี้ง่ายกว่า หรือว่ากลับกันคือเอาไปสะพายข้างหลังแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับสายกันอีกทีนึงนะครับ คือในเรื่องของไซส์เนี่ยแล้วแต่คนอีกทีนึงว่าคุณส่วนสูงเท่าไหร่ body เท่าไหร่ การมี 3 ไซส์เนี่ยก็เลือกให้มันพอดีกับตัวเองได้ ส่วนการใส่เนี่ยอยากจะใส่ตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ารูปในแบบของ Tomtoc เนี่ยเขาก็จะมีใส่ให้ดูทุกแบบอีกทีนึงนะครับ มันจะเป็นสไตล์ของแบรนด์เขาที่เหมือนว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างทำให้ยืดหยุ่นกับการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมจะบอกความพิเศษที่สุดของใบนี้นะครับอันแรกคือเล็กมาก มันเล็กแต่มันเก็บของได้เยอะเยอะมากๆอย่างน่าตกใจ แต่ขนาดที่มันออกมาจะดูใบเล็ก อันนั้นกระเป๋าประเภทเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ กระเป๋าสะพายที่มีก้อนใหญ่ๆออกมาและเกะกะ มันจะอยู่ติดตัวมากๆ ติดตัวยิ่งกว่า T21 ซะอีก เวลาเดินเนี่ยเหมือนเราไม่มีกระเป๋า แต่ความจริงอ่ะของทุกอย่างที่เราต้องใช้เนี่ยอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว กับอีกอันนึงนะครับ ด้วยความที่มันเล็กขนาดนี้นะครับ จริงๆเขาออกแบบมาว่าเวลาเราเดินทางอย่างเงี้ย เวลาเราจะมีเป้อยู่ข้างหลัง บางทีมีของสำคัญในเป้พาสปอร์ตหรือว่าบัตรรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยต้องหยิบมันไม่สะดวก เขาออกแบบมาให้เราสามารถมีกระเป๋าใบเล็ก ๆ ข้างหน้า ใส่เอาไว้ แล้วเวลาจะหยิบบัตรอะไรปั๊บอย่างเงี้ยหยิบยาดม เนี่ยคือไปเที่ยวแล้วแบบได้ทันทีนะครับ สังเกตอะไรป่ะทุกคน ให้ดูอีกทีหนึ่งมือเดียว ถ้าไม่ได้ใช้จริงอะไม่รู้ แต่ผมอะเวลาไปต่างประเทศอะจะมีโอกาสใช้แบบนี้เยอะมากๆ ผมจะติดกระเป๋าหนึ่งใบ ไม่ว่าผมจะสะพายเป้หรือไม่สะพายเป้ มันจะต้องมีนะครับ แล้วบางทีอะสมมุตินะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย เราจะต้องมี Google Map ใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบดูไปด้วยอย่างเงี้ย แต่ว่าพอจะหยิบอะไรเสร็จปั๊บอะมันจะต้องนึกออกว่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยต้องใช้2มือ กระเป๋าคาดอกที่ดีอะที่สำหรับเดินทางอะมันควรจัดการทุกอย่างได้มือเดียว ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะดีไซน์มาให้หยิบของได้ง่ายมากๆและเร็วมากๆ และจะมีอีกอันที่เป็น signature ของแบรนด์เขานะครับที่ไม่รู้ว่าหลายคนจะสังเกตหรือเปล่า กระเป๋าคาดอกหลายใบนะครับเวลาดีไซน์เขาจะดีไซน์แบบนี้ เวลาคุณหยิบของก็โอเคแหละคุณแบบจะหยิบแล้วก็มันอาจจะต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวของมันเทออก Tomtoc อ่ะเขาแอบดีไซน์ให้ position การหยิบกระเป๋าหงายขึ้นเสมอ กระเป๋าจะต้องอยู่ใน position หงายขึ้น จะไม่เอียงแบบนี้นะ มันจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะเวลาเปิดนี่เปิดทิ้งไว้ แล้วผมก็เดิน ไม่หล่น แต่ก็คือไม่ควรเดินอะนะ แต่ว่ายื่นเฉยๆเงี้ยของไม่หล่นคุณก็คุยหาไปดิเอ้ยหาของไปแบบสบายๆของไม่ต้องกลัวหล่น แล้วก็ปิดแบบนี้ T21 เป็นซีรีส์แบบนี้ ตัวนี้ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดียวกันว่าจะต้องเป็นฉากหงายเสมอนะครับ เปลี่ยนมานั่งบ้างไหมก็ได้ครับ ก็ไม่เตือนไม่ทักด้วยนะ
ผมด้วยอยากอยู่ใน position ยืนตลอดไง
ครับก็เมื่อยเหมือนกันนะครับรอเรียกอยู่ นอกจากความเล็กของมันนะครับ จุดที่มันเด่นมากๆ คือน้ำหนัก Tomtoc โดยพื้นฐานออกแบบตัววัสดุกระเป๋าเนี่ยมาได้เบากว่ากระเป๋าทั่วไป และซีรีส์เนี่ยจะบอกว่าน้ำหนักตัวเนี่ยเบากว่าเคส iPad อีกนะ คือกระเป๋าในลักษณะเนี่ยคือไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือตอนเดินทางอ่ะมันจะอยู่ติดตัวตลอด คุณอาจจะสะพายแม้กระทั่งแบบไปนั่งกินข้าว คุณก็อาจจะไม่อยากถอดออกจากตัวก็ได้เพราะเดี๋ยวแบบมีโจรมาคว้าไปนึกออกไหมเวลาไปเที่ยวยุโรปแบบเนี้ยคุณอาจจะสะพายนาน ดังนั้นน้ำหนักถึงซีเรียสมาก อันนั้นเป็นประโยชน์มากที่กระเป๋าใบเนี่ยจะเล็กและน้ำหนักมันเบา มันทำให้คุณสามารถสะพายได้เรื่อยๆ ไม่ปวดไหล่ ตัวเนี้ยดีไซน์มาแบบนั้นโดยเฉพาะเลยครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปเนี่ยเราจะมาลองใส่ให้ดูนะครับว่าไอ้ไซส์เล็กๆ ตัวเนี้ยมันใส่ได้แค่ไหนนะครับ คือจริงๆอ่ะผมลองเรียงตามของที่ Tomtoc เขาบอกมาว่ามันเอาไว้ใส่แบบนี้ แต่ก็ มันจะหมดจริงๆหรือเปล่าทุกคน ผมเริ่มไม่มั่นใจ คือปกติผมมาใช้ใบนี้ซีรีส์ T21 ของ Tomtoc นะครับ ซึ่งขนาดมันใหญ่มาก แล้วของที่ผมเอามาเรียงตรงเนี้ยก็คือของที่ผมมักจะได้ใช้เวลาไปออกทริปหรือไปต่างประเทศนะครับสำหรับใบเนี่ยจริงๆเขามีในเรื่องของปริมาตรอยู่นะครับของไซส์กระเป๋าซีรีส์เนี่ยเขาจะให้มา 3 ไซส์ ไซส์เล็กสุดเนี่ยจะนับอยู่ที่ 1.5 ลิตร คือจริงๆจะบอกว่าไอ้ไซส์ตัว T21 มันคือ 4 ลิตรนะ อันนั้นใหญ่เกิน 2 เท่านะครับ แต่ว่าไซส์เนี่ยคือเล็กมากแต่ความจริงก็ยังจุได้ถึง 1.5 ลิตร เดี๋ยวมาดูว่ามันใส่กันได้แค่ไหน คืออย่างแรกอะเวลาเราคุยไปต่างประเทศใช่ปะ ช่องที่จะมีผลจริงๆอ่ะคือช่องหน้าไอช่องหน้าตรงเนี้ยอันนี้เป็น signature Tomtoc นะที่เขาจะเอาไว้คล้องคุณเอาไว้คล้องกุญแจก็ได้สมมติคุณไปเที่ยวแล้วบ้านพักคุณต้องใช้แบบกุญแจหรือว่าอีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำให้ใช้คือ AirTag AirTag ที่มาพร้อมเคสอ่ะคุณจะหิ้วได้แล้วก็ใส่ไว้กระเป๋าใบเนี้ยจะเอาไปวางที่ไหนไปอยู่ตรงไหนก็สามารถใช้มือถือเช็คหาได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็จะสะดวกมากนะครับแล้วทีนี้ช่องหน้าจะมีพื้นที่ระดับหนึ่งคำแนะนำคือให้ใส่พวกนี้เป็นพวกบัตร metro นะครับหรือแบบพวกตั๋วรถไฟเนี่ยใส่ช่องนี้เพราะช่องเนี่ยตะกี้ผมลองให้ดูมันจะเปิดได้เร็วที่สุดไม่ต้องคลำหาช่องนี้มันจะค่อนข้างแบนและแคบครับดังนั้นแปลว่าเวลาเราแบบเปิดปั๊บอะอะไรที่อยู่ตรงเนี้ยจะเจอเลยทันทีสะพายใช่ปะเปิดหยิบปิดเก็บ ปิดมือเดียวได้ด้วยนะครับคือมันสะดวกมากเพราะเราเดินทางกันด้วยรถไฟฟ้าเยอะอันเนี้ยคือไม่ได้แค่เดินทางนะถ้าใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็มองว่าทำได้และนอกเหนือจากเนี่ยคือช่องข้างหน้าในมุมหนึ่งให้เรียกมันว่า quick access หรือเป็นช่องที่หยิบได้ง่ายที่สุดแปลว่าของที่ควรใส่อาจจะเป็นของที่ใช้บ่อยยาดมอย่างนี้ติด2แบรนด์เนี่ยก็ใส่เข้าไปลิปมันเงินสดอ่ะใส่เงินสดแบบนี้เผื่อจะคว้าใช่ปะแล้วบางทีเวลาเราเดินทางอ่ะมันจะมีเงินไทยกับเงินต่างประเทศตอนเราจะไปสุวรรณภูมิเราต้องใช้เงินไทยพอหลังจากนั้นเราจะใช้เงินต่างประเทศคือจะบอกว่าเงินอ่ะตีความได้2แบบจะใส่ช่องหน้าให้หยิบง่ายก็ได้หรือจะใส่ช่องในไว้ safe ก็ได้หลายคนไปบางประเทศอ่ะคือเราใช้บัตรเครดิตเป็นหลักอยู่แล้วแต่เงินสดคือยามจำเป็นว่าเฮ้ยมันจะต้องรีบเอาเข้ามาเพราะช่องเนี่ยจะเป็นช่อง safety มันเป็นช่องที่อยู่ชิดติดตัวตลอดถ้าคุณใส่ไม่ว่าจะสะพายข้างหลังหรือข้างหน้าอันนั้นช่องเนี่ยจะเป็นช่องที่โจรจะมาหยิบไปได้ยากที่สุดบางทีเราขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถบัสคนเยอะๆก็อาจจะแอบหยิบไปข้างหน้าของสำคัญใส่ไว้ข้างหลังเขาหยิบไม่ได้นะครับอันนั้นตัวเนี้ยนอกจากเงินที่คนใส่คือพาสปอร์ตใครเดินทางต้องรู้ว่าพาสปอร์ตเนี่ยหายได้ทุกอย่างพาสปอร์ตห้ามหายพอพาสปอร์ตถ้าหายคุณกลับบ้านไม่ได้นะครับก็เก็บไว้ในช่องในสุดแบบนี้คือตัวบัตรเครดิตอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเป็นผมใส่เองผมใส่ข้างหน้าใช้ได้บ่อยๆเลยนะครับแล้วก็ไอตัวกระเป๋าตังค์อย่างเงี้ยถ้ากระเป๋าคุณหนานิดนึงนะแบบใส่ไว้ในช่องกลางซึ่งเอาไว้เก็บบัตรเก็บเลยพวกเนี้ยคุณก็เอามาใส่ได้ประมาณนี้นะครับตะกี้เราโชว์ช่องหน้ากับช่องหลังไปแล้วใช่ปะช่องที่น่าสนใจของใบเนี่ยคือช่องกลางและจะบอกว่าเป็นอะไรที่ Tomtoc เกือบจะแล้วกันทำได้ดีที่สุดในกระเป๋า range ราคานี้นะครับในซีรีส์ต่ำกว่า 3,000 ผมว่า Tomtoc ตอบโจทย์นี้ได้ดีมากๆ 1 คือตัววัสดุนะครับจับแต่ละชิ้นของเขาได้เลยคือวัสดุจะดีมากงานเย็บจะมีความแข็งแรงใครได้ Tomtoc ไปนะจับไอ้พวกผ้ายืดเขาเรารู้เลยว่าเกินราคาแน่นอนถ้าใครใช้กระเป๋าที่แพงกว่านี้จะรู้ว่า Tomtoc มันเป็นเกรดนั้นข้างในเนี่ยภายใต้ตะกี้มี3ช่องช่องเนี่ยแบ่งให้อีก3รอบนะครับมีช่องตัวเนี้ยไว้ซ้อนก่อนให้ติดของแบนๆนึกภาพออกไปควรจะใส่อะไรตั๋วพวกเนี่ยเอาไว้ใส่ตั๋วรถไฟเพราะบางทีคุณมีตั๋วรถไฟที่แบบเรียงวันเอาไว้แล้วยัดไว้ในนี้เอกสารจองที่พักพับเก็บเอาไว้เลยหรือบางคนอาจจะแบบเอาไป adapt ก็ได้อะเก็บสายชาร์จอะไรประมาณเนี้ย หูฟังอันนี้แล้วแต่จะใส่ช่องหน้าหรือช่องในก็ได้อันนี้ดีไปเลยนะครับหรือใช้ในชีวิตประจำวันขับรถอะไรเงี้ยก็ใส่กุญแจรถเข้าไปนะครับผมจะแนะนำว่าของที่แบบมันไม่ได้บ่อยมากแต่มันต้องหยิบอะใส่ช่องแยกเพราะเวลาคุณกางปั๊บอะคุณแหกแล้วหยิบได้เลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะครับเขาจะมีช่องซิปแบบนี้นะครับช่องซิปใส่ของที่มันกระจุยกระจายได้นึกออกไหมก็คืออาจจะใส่เหรียญใส่ของเล็กๆน้อยๆบางคนใส่เครื่องรางของขลังอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยพวกกระเป๋าแบบโดยเฉพาะสาย gadget อะเขาจะชอบทำแบบนี้ครับคือทำเป็นตาข่ายผมว่าในเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยเรื่องนึงอีกอันนึงคือมันต้องมองเห็นว่าของข้างในคืออะไรเพราะของเราจะเยอะนึกออกไหมเราใส่หลายอย่างเราจะได้รู้ว่าเก็บไว้ในช่องไหนบางทีลืมไปแล้วว่าเก็บไว้คุณกำลังเดินเดินอยู่ในเมืองแล้วก็อุ๊ยแดดแรงจังเลยควักขึ้นมาแล้วสวมเข้าไป อ๋ออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บเข้าไปอย่างรวดเร็วหรือเป็น power bank ที่แบบพกไว้เพราะว่ามือถือจะจำเป็นมากหรือช่องเนี่ยก็คือช่องที่มันจะเป็นไซส์ใส่กับตัวโทรศัพท์ได้นะครับก็ใส่เข้าไปในช่องกลางแบบนี้นะฮะพัดลมนะครับจะเป็นไซส์ที่ใส่กับตัวพัดลมได้นะครับแบบนี้ช่องเนี่ยจริงๆพวกของชิ้นไซส์เนี่ยจะใส่ได้ประมาณ 1-2 ชิ้นอย่างที่เราพอแบบจะให้มันอยู่ด้วยกันได้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าตังกับตัว power bank นะครับถ้าเป็นไซส์แบบตัวเจ้าพัดลมอย่างเงี้ยก็คือน่าจะใส่ได้ประมาณ1อันนะครับเดี๋ยวผมลองดูคู่ power bank พอจะยัดเข้าไปได้ไหม <laughs> ได้ ไม่น่าเชื่อ อันนี้คือ power bank 1 ลูกนะครับ 10,000 มิลลิแอมป์กับตัวพัดลมใส่ด้วยกันนะครับ Daily Essential ของจำเป็นในการเดินทางที่ใช้ในแต่ละ1วันจากที่พักคุณจะออกมาข้างนอกเนี่ยใบนี้คือเก็บหมดและไป adapt กับการใช้งานแบบว่าคุณอยากจะใช้ในการเป็นขุมพลังสำรองแบตสำรองหรือว่าอะไรแบบขนมแบบ Energy Bar หรือว่าคุณจะแบบไว้เก็บของสำคัญพวกพาสปอร์ตพวกบัตรอะไรเงี้ยเป็นแบบ Travel Essential ของที่เกี่ยวกับเดินทางอยู่ในใบนี้ทั้งหมดก็เป็นใบเดียวสามารถเก็บได้เลยแบบนี้นะครับสะใจมาก Tomtoc ทำได้ดีทีนี้ขึ้นชื่อว่า Tomtoc นะครับเขามักจะมีการใส่เทคโนโลยีนะครับมาให้กับตัวกระเป๋าด้วยนะครับด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋า gadget นะครับในเรื่องของวัสดุนะครับเขาเลือกตัวไนลอน water resistant นะครับตัวเนี้ยตรงผิววัสดุตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับเท่าที่ผมเช็คอ่ะคือซิปเขาอ่ะจะไม่ได้เป็นตัวซิปกันน้ำนะแต่ว่าตัวผิวกันน้ำหมดดังนั้นถ้าเกิดพายุเข้าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝนตกแล้วคุณแบบจะโดนตรงเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับเพราะผิวตรงเนี้ยสามารถ save ของได้อยู่แล้วนะครับกับอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่จะบอกว่าเป็น Highlight ของรุ่นนี้เลยก็ได้นะครับก็คือ RFID Block นะครับตัวป้องกัน RFID นะครับคือยุคเนี่ยโจรมันเก่งมากทุกคนคือเขาอะสามารถมาสแกนในส่วนของข้อมูลบัตรเครดิตและแฮ็กเอาไปใช้ได้อันนั้นบางทีกระเป๋าของเราเนี่ยแบบสะพายอยู่หรือวางอยู่ตามร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาไม่ขโมยกระเป๋าเขาจะแบบแอบสแกนและอ่านและเรื่องเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่กระเป๋ายุคหลังเนี่ยถ้าจะตีความเป็นกระเป๋าเดินทางหรือเป็นกระเป๋านิรภัยโจทย์เรื่อง RFID เลยต้องติดมาด้วยนะครับใบนี้ให้ RFID Block ทั้งหน้าและหลังนะครับถ้าเป็นตัว T32 นะครับเขาจะทำให้แค่ข้างหน้าแต่ตัวเนี้ยใช้คำว่าบัตรเครดิตของคุณอ่ะจะใส่ช่องไหนก็ได้นะครับไม่สามารถสแกนแย่งไปได้แน่นอนคือ save ทั้งข้างหน้า save ทั้งข้างหลังนะครับอันนั้นใครที่กังวลในเรื่องของบัตรเครดิตโดนแฮ็กนะครับแบบที่เขาแอบมาสแกนข้อมูลไป ใบนี้ก็คือ safe ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะกับนักเดินทางมากถึงมากที่สุดนะครับ นอกเหนือจากตรงนั้นนะครับ ในเรื่องของซิปเขานะครับ เป็นของ Tomtoc ก็จะใช้ YKK อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตัวซิปก็คือจะลื่นมากๆ เป็นซิปที่น่าจะดีที่สุดในตลาด ผมเห็นเล็กๆ คือเขาจะมีตัวหูหิ้วตรงนี้เข้ามานะครับ อันนี้เขาคงทำ branding ของเขาแหละ ก็คือให้เป็นตัวสัญลักษณ์ Tomtoc แต่จะบอกว่าหูหิ้วตรงเนี้ยทุกคนเอาไปคล้องลาบูบูก็ได้นะครับ พวกแบบตุ๊กตาที่เราอยากคล้องกันเลยพวกเนี้ยก็สามารถเอาไปใส่ได้ ไม่ต้องดูเท่แบบ Travel อย่างเดียวจะดูน่ารักขึ้นก็ได้ T32 ก็มีคนคล้องเยอะครับ เห็นใบนี้เทคโนโลยีอัดแน่น เช่นเคยครับ Tomtoc ความพิเศษของซีรีส์ T33 นะครับคือไซส์นะครับ ถ้าใครเป็นคนใช้พวกกระเป๋าคาดอก sling bag จะรู้ว่าไอ้การที่ทำไซส์มาให้เนี่ยโคตรขอบคุณนะครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยรู้ใจคนใช้จริงๆ หลายๆแบรนด์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แฟชั่นหรือแบรนด์กระเป๋าอะเขามักจะทำประมาณไซส์เดียว คือเขาไม่ค่อยทำเหมือนพวก backpack อะที่มีไซส์ความจุหลากหลาย ไม่มีใครจริงจังขนาดนั้น แต่ Tomtoc เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตอนทำ sleeve เขาเป็น sleeve แค่ไม่กี่แบรนด์ที่เขาจะมานั่งทำไซส์ระหว่างตัว 14 15 นิ้ว โดยเฉพาะกับคาดอกอ่ะ อันนี้จริงๆ คือ insight ของลูกค้าจริงๆว่าเราไม่ได้อยากได้ใบที่ใหญ่ที่สุด และบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากได้เล็กที่สุด เราอยากได้ไซส์ที่พอดีกับเราที่สุด อันนั้นการมี 3 ไซส์ให้เลือกนี่ขอบพระคุณมากๆนะครับ ไซส์นี้ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้คือ 1.5 ลิตรนะครับเขาจะมีไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ขึ้นมาด้วย ไซส์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 ลิตร และไซส์ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 3.5 ลิตรสำหรับไซส์ใหญ่จริงๆอะครับ มันจะใกล้เคียงกับไอ้ตัว T21 นะครับ T21 มัน 4 ลิตร คือถ้ามาทาบกันจริงๆอะคือจะใหญ่กว่าเล็กน้อย น่าจะเป็นตัวไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วตัวไซส์กลางตัวเนี้ยก็จะเป็นไซส์ที่แบบอยู่ระหว่าง 2 อันนี้อีกทีหนึ่ง ผมจะบอกว่าถ้าคุณแบบตัวไม่ใหญ่มากไซส์ประมาณผมอย่างเงี้ยสูงสักประมาณ 170 175 อะไรเงี้ยหรือว่า 165 แถวนี้ ใช้ใบเล็กน่าจะสมสัดส่วนดีที่สุด เว้นแต่คุณมีของที่จะต้องใส่ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอะรูปร่างใหญ่หรือว่าหนากว่าอย่างเงี้ยไซส์เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ใส่พอดี เพราะมันจะไม่ดูแบบจิ๋วแล้วมันรัดเกินไปอะไรเงี้ยมันจะดูพอดีดังนั้นโจทย์ในการเลื่อนไซส์จริงๆอ่ะควรจะเลือกจากของที่เราต้องใส่ หรือไม่ก็รูปร่างในการใส่ขึ้นมาอีกที เพราะว่าถ้าเกิดอยากเป็นใบเนี่ยตัวผมเองใส่แบบเนี้ยครับมันก็จะมีความใหญ่ระดับหนึ่งนึกออกไหมมันจะไม่ได้เป็น feel เหมือนแบบกระเป๋าข้างๆแล้วแต่มันจะมีความเป็นเหมือนเป็นกระเป๋าสะพาย shoulder bag ระดับหนึ่งถ้าเป็นผมถ้าเกิดมีน้องที่ออฟฟิศเนี่ยเขาสูงประมาณ 1.9 อะไรเงี้ยเขาใส่ตัวเนี้ยมันจะดูเป็นไซส์ประมาณแบบกระเป๋าคาดอกแบบไซส์พอดีพอดีนะครับที่เหมือนผมใส่ก่อนหน้านี้ อันนี้ถึงบอกไงว่าขอบคุณว่าไม่ว่าเราจะแบบรูปร่างแบบไหนเงี้ยจริงๆก็มีไซส์ที่แบบเหมาะกับคุณอยู่ คุณไม่ต้องมาฝืนใช้แบบกระเป๋าใบเล็กเกินไปหรือแบบใบใหญ่เกินไป ทีนี้นอกเหนือจากในเรื่องของตัวการสวมใส่ในเรื่องของที่ใส่ก็จะมีผลกับตรงนี้ด้วยใส่น้ำหอม <laughs> อย่างเช่นน้ำหอมนะครับ คือไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนน้องก็เอามาตั้งให้มันตั้งตรงได้นะครับ ไม่ได้นัดกัน <laughs> ไซส์อย่างเงี้ยโจทย์แรกเลยนะคือ iPad mini นะครับ มันจะเป็นไซส์ที่เริ่มต้นที่จะใส่ได้ ผมจะบอกว่าเวลาใส่เนี่ยคุณจะฝืนๆนิดนึง คือคุณต้องขยับซิปขึ้นมาให้ชนขอบนะครับ แล้วสวมเข้าไป และอันเนี้ยมันเป็นเคสตัวบาง ถ้าคุณใส่ฝาพับที่มีความหนาอย่างเช่น Sugu STM UAG จะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเขามีไซส์ใหญ่กว่านี้รออยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะใส่ได้สบายๆ ตัวเนี้ยจริงๆตามสเปคของแบรนด์เขาพูดถึงโค้ก 500 มิลลิลิตรนะครับ สามารถใส่ตรงนี้ไปได้เผอิญตรงนี้ผมไม่ได้มีโค้กแต่ผมมีขวดน้ำไซส์ 0.48 ลิตร 500 พอดีนะครับ ก็จะให้ดูว่ามันเป็นไซส์ที่สามารถยัดเข้าไปได้ อันนั้นในมุมนักเดินทางบางทีเนี่ยเราไปเดินเยอะ ไม่ว่าจะเดินเขาหรืออะไรพักเนี่ยแล้วเราไม่อยากจะสะพายเป้ไปด้วยจะเอาใบเดียวใส่ขวดน้ำนี่คือไซส์ที่เหมาะกับคุณมากกว่านะครับเพราะคุณสามารถเอาขวดน้ำที่ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทยัดเข้าไปได้เลยหรือกระติกน้ำแบบตะกี้กับอีก option หนึ่งอันนี้หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับตัว DJI Osmo Pocket นะครับรุ่น 3 รุ่น 2 เนี่ยแล้วแต่ว่ามันจะเป็นไซส์ที่คุณสามารถเริ่มใส่ได้แบบนี้นะครับ คุณมีพัดลมใส่เข้าไปอ่ะ power bank หูฟัง กุญแจรถนะครับ กระเป๋าตังค์แว่นกันแดด ไว้ป้องกันตัวนะครับ มีดพก นะครับ ใส่เข้าไป อันนี้คือไซส์ M ก็จะเป็นตัวครบจบในใบเดียวนะครับ ใช้คำว่าอะไรที่คุณนึกออกที่ต้องใช้ใน 1 วันในการเดินทางอะไรเงี้ย น่าจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับเผอิญที่เราใส่ตัวนี้คือเต็มแล้วนะ แปลว่าอย่างไอ้ตัวพัดลมกับขวดน้ำคุณต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง แต่นี่คือความจุที่เพิ่มขึ้นมากๆนะครับ แล้วตรงนี้ผมว่าโจทย์มันค่อนข้างชัดว่าจริงๆ คือไม่ได้แปลว่าจุกว่าดีกว่าแหละ ถ้าคุณจะใส่แค่ไม่กี่อย่าง คุณก็เอาใบเล็กไปสิ เพราะมันเบากว่า มันเล็กกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณแบบไซส์ตัวพอดี หรือว่าอยากใส่ของเยอะกว่า คุณก็มีตัวเลือกอันนี้ขึ้นมาให้อยู่แล้ว ฟีเจอร์ทั้ง 3 ใบเนี่ยมันจะเหมือนกันหมด แต่มีแตกต่างทุกคน คือช่องข้างหน้าตัวเนี้ยทำเป็นใบเล็กใช่ปะเขาเลยเย็บมาให้แค่ 1 ช่องเท่านั้นนะครับ แต่เผอิญถ้าเกิดสมมุติเป็นใบไซส์เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบแบ่งช่องให้ด้วย อันนี้ก็คือทำให้เราสามารถใส่เงินใส่บัตรแยกช่องกันได้ เวลาคุณเปิดคว้ามาปั๊บ คุณจะเอาเงินช่องซ้าย คุณหยิบบัตรช่องขวาเงี้ย คุณไม่ต้องหันไปมองด้วยซ้ำนะครับ คุณใช้ความจำคุณในการจัดการอีกทีหนึ่งว่าจะใส่อะไรให้เร็ว แล้วก็ปิดซิปเข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ไอตัวช่องด้านหลังอย่างเงี้ยครับก็จะทำเป็นช่องใหญ่ช่องเดียวไปเลยนะครับในไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับคือสำหรับตัวใหญ่ที่สุดนะครับไซส์ 3.5 ลิตร ดูเผินๆเนี่ยมันจะใกล้กันมากถูกปะตะกี้ผมก็นึกว่าหยิบไซส์เดียวกันมา แต่ผมให้ดูตรงนี้ครับคือมันเป็นระยะทางขวาที่มันจะฉีกแล้วมันใหญ่ขึ้นนะครับเอาหลักๆก็คือจุมากกว่าเดิมตะเกียใบเนี่ยผมใส่หมดนั่นใช่ปะใส่ได้แต่ว่า คือมีความแน่นระดับหนึ่งนะครับ แต่ใบเนี้ยคือใช้คำว่าน่าจะใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว power bank นะครับ พัดลมนะครับ หรือว่าตัว DJI ผมว่ามันเป็นไซส์ที่จริงๆ คุณสามารถพกเป็นชุดนี้ได้ คือถ้าเกิดใครเป็นคนสายพกกล้องแบบไอ้ mirrorless อย่างเงี้ยครับ แต่อยากจะใช้เป็นแนวกล้อง action หรือว่ากล้อง DJI แบบเนี้ยครับ จริงๆ ปกติตัวเลือกเราจะมี 2 แบบ DJI มันจะเล็กกว่าตั้งแต่ไซส์ M ใส่ได้ อันนั้น L สบายๆ แต่ว่าถ้าคุณใช้ GoPro กับไอ้ชุด Creator แบบเนี้ยครับ จริงๆ ไซส์ L แอบเหมาะกว่านะครับ นี่แล้วความยอดเยี่ยมของมันนะ ของไซส์ L นะ เอาเบื้องต้นนะ กล้อง 2 อันขดกันอยู่ข้างในทุกคนเนี่ย คือ DJI 1 GoPro 1 นะครับ ผมใส่ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ Creator มืออาชีพนะครับ มีพัดลมอีกอันนึง power bank อีกอันนึง ยังเหลือ <laughs> คือแบบเอาอะไรไปวางๆบนๆ ยังใส่เพิ่มได้อีกเลย คือแบบหุยจุมาก คือ Tomtoc ความพิเศษของเขามีอันนึงคือรูปแบบของซิปเขาอะตีเป็นแบบนี้ เราจะไปคุ้นเคยกับพวกกระเป๋าแบบ accessory อะแต่เขาเอาตัวนี้มาทำเป็น sling bag ทำให้การใส่ของมันอะมีช่องที่กว้างมากๆนะครับ และช่องที่กว้างมากๆอย่างเงี้ยทำให้เราจุของได้หลากหลาย หาของง่ายเลยทุกคนคือแหก ปัญหามีอย่างเดียวคือใส่เยอะจนหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าของมันอยู่ด้วยกันเยอะเต็มไปหมดแบบนี้นะครับมงมีดอะไรเงี้ย แว่นกันดงกันแดดนะครับ ผมอยากรู้ว่า ขอ iPad อีกเครื่องหนึ่งได้ไหม อันนี้ไม่ได้นัดกับใครก่อน เดี๋ยวยัดอีกอย่าง ยัดโทรศัพท์ไปด้วย สุดยอดอะในนี้ตอนเนี้ยมี iPad mini 1 เครื่อง กล้อง GoPro Hero 1 ตัว ตัว DJI 1 ตัว พัดลม JISULIFE โทรศัพท์ iPhone 1 อัน แว่นกันแดด 1 อัน power bank อีก 1 อัน สุดยอด คือรุ่นเนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบ heavyweight เลยก็ว่าได้นะครับ ภายใต้คำว่า heavyweight คือมันใหญ่เฉยๆนะ แต่น้ำหนักมันไม่เยอะนะครับ มันสามารถจุของได้เยอะมากๆ ถ้าคุณอยากจะได้ตัวกระเป๋าคาดอกที่แบบเน้นจุจริงๆอ่ะ ไซส์ใหญ่จะแบบตอบโจทย์มากนะครับ มีเหตุผลบางประการที่ว่าจะต้องใส่ของแบบเยอะๆ พกอะไรก็แบบเอาอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวลาสะพายจริงๆ อย่างเงี้ยครับ ทุกคนไม่ต้องยัดเยอะขนาดนี้นะ มันจะดู slim กว่านี้ แต่ว่าไซส์สัดส่วนมันจะค่อนข้างใหญ่ ถ้าคุณแบบร่างกาย body ดูใหญ่หน่อยเนี่ย ตัวเนี้ยจะสัดส่วนพอดี เพราะไซส์เนี่ยผมรู้เลยว่า Tomtoc ดีไซน์ให้ฝรั่งใช้ แต่ว่าถ้าเป็นเอเชียใช้อะไซส์ตัวประมาณผมพอดีผม175เซนเนี้ยสะพายหลังก็จะดูพอดีกว่ามากนะครับ มันก็จะเป็นแบบไซส์ที่ดี แล้วอันนี้คือข้อดีของซีรีส์นี้ที่ผมใส่ไปคือมันหนักมากๆถูกปะแต่ตัวน้ำหนักกระเป๋ามันค่อนข้างเบา ดังนั้นมันเลยเป็นระดับที่ยังสะพายไหวไง เพราะมันจะเป็นน้ำหนักแค่ของล้วนๆอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเราเจอกระเป๋าที่แบบตัววัสดุเป็นกระเป๋าคอมอ่ะ เป็นไนลอนบางประเภทที่แบบผิวหนาๆเงี้ย มันจะหนักมาก แล้วเราจะสะพายขนาดนี้ไม่ไหว อันนี้คือเท่าที่ลองมานะ ถือว่าเบากว่าพวกกระเป๋าหนังเยอะ เบากว่าพวกกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าไนลอนแบบแข็งๆ ตัวนี้เป็นไนลอนแต่เขาทำผิวมาค่อนข้างเบามากนะครับ อันนั้นใส่เนี่ยคือได้สบายๆ น่าประทับใจไหมทุกคน โหมีกระเป๋าตังค์อีกใบขอยัด บ้าแล้ว ทุกคนคือไม่แนะนำให้ไปยัดขนาดนี้นะ เพราะว่าคุณกำลังแบบต่อสู้กับความทนทานของซิป แต่ผมยัดทุกอย่างที่เห็นในคลิปเข้าไปในใบเดียวเรียบร้อยแล้ว สุดยอดแบบสุดยอดจริงๆอ่ะภายใต้ซีรีส์เนี่ยบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กจุทุกใบ ใช้คำว่าเกินคาดกับที่คุณเห็นไซส์ไปมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับไซส์ใหญ่เนี่ยคือจะจุให้เป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของสีนะครับ ปัจจุบันที่เรารีวิวมีให้ดู 2 สีคือสีดำกับสีเทา แต่ความจริงของเขาเนี่ยจะมีสีกากีมาด้วยนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีตัวอย่างตรงนี้ แต่ว่าเป็นซีรีส์ที่แต่งตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับ Tomtoc ซีรีส์เนี่ยมันจะต่างกับ T21 มากๆในเรื่องของสีว่าเขาทำคุมโทนมาเยอะ เพราะเวลามันเอาไปเดินทางเราไม่อยากได้กระเป๋าที่ฉูดฉาดเตะตา บางวันเราอยากไปถ่าย IG ใช้กระเป๋าที่เป็นแนวแฟชั่น แต่ใบเนี่ยคือใบที่คุณจะพกติดตัวตลอดที่คุณขึ้นเครื่อง ขึ้นรถไฟเดินในเมือง เป็นใบที่ใส่ของเดินทางที่ทำให้ชีวิตการเดินทางมันสะดวกขึ้นจริง ๆ ก็สรุปของตัว T33 นะครับ จริงๆอ่ะผมจะบอกว่าตอนแรกที่ได้เจอใบนี้ใบจริงอ่ะเราตีความมันเป็นกระเป๋าคาดอกอีกอันหนึ่งที่น่าจะคุณภาพดีเพราะ Tomtoc เป็นคนทำแต่พอมาได้เล่นจริง ๆ ต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดแบบเยอะมากๆอ่ะใช้คำว่าตอนแรกเขาบอกมี T12 T32 T33 อ่ะผมมาสนใจ T32 พอรู้สึกว่าทรงมันใหม่ มันน่ารักมันกลมๆอะไรเงี้ยเหมือนที่ได้รีวิวไป แต่พอแบบได้เอา T33 มาเล่นอ่ะผมว่ามันเจ๋งมาก แต่นั่นคือจุดประสงค์ของเขาอยู่แล้ว เพราะมันคือกระเป๋าสำหรับนักเดินทาง 3 ไซส์เขาพิเศษจริงๆนะทุกคน คือเวลาเราเดินทางอย่างที่บอกไปเราไม่ได้อยากได้ไซส์แบบอันใดอันหนึ่งเราอยากได้ไซส์ที่พอดี และนี่คือความพิเศษที่ Tomtoc อ่ะพยายามจะคิดโจทย์ต่างๆ ที่คนจะต้องเป็นนักเดินทางอ่ะต้องใช้จริง ๆ ว่าเราแบบอยากได้น้ำหนักที่พอดี อยากได้ขนาดที่พอดี เขาก็มีมาให้ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาใส่มาให้อ่ะไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้เป็นกระเป๋าใน 1 วันที่จะพกไปเอาไปแค่ใบเดียว คุณอยากจะใช้เป็นกระเป๋าที่คู่ไปกับเป้อันนึง หรือว่าคุณไม่ได้ตีความเป็นกระเป๋าหรอกแต่คุณเอาไว้ใส่ของจำเป็นตอนเดินทาง T33 คือจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ตรงนั้น ถ้าเกิดจะต้องหากระเป๋าสักใบ เพื่อแบบเดินทางไปต่างประเทศ เอาไว้พกของเนี่ยผมบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นใบที่ตอบโจทย์ที่สุดในตลาด อันนี้เสริมให้ก็ได้ว่าถ้าเป็นกระเป๋าคาดอกทั่วไปอ่ะมันก็ใส่ของแบบนี้ได้แหละ แต่ถ้าจะเป็นกระเป๋าที่มี detail ที่คิดเพื่อการแบบเดินทางอ่ะใบเนี่ยชนะหมด ตั้งแต่ในเรื่องของเขาที่สามารถแบบเปิดซิปด้วยมือเดียวได้ ซิปเป็น YKK ทำให้ลื่นมาก RFID blocking แบ่งช่อง 3 อันช่องติดตัว มีการแบ่งช่องข้างในอีก ความทนทาน ขนาดน้ำหนัก แก้ทุกจุดเพื่อนักเดินทางหมดเลยที่กระเป๋าคาดอกใบอื่นทำไม่ได้ครับ ดีดีมากๆ ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดจะหาเพื่อไปเดินทาง ตัวนี้ตอบโจทย์ คุณจะใช้มันเป็นกระเป๋า EDC ก็ดีเกินพอนะครับ คือ everyday carry กระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นกระเป๋าพกติดตัวเอาไว้ใส่กุญแจรถใส่เงินสด แทนแบบกระเป๋าแบบใบใหญ่ ๆ ที่เราใช้แล้วพกไปมาในระหว่างที่แบบเราไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็เป็นกระเป๋าที่ดีใช้ตอบโจทย์ตรงนั้นได้ด้วย ที่สำคัญคือราคาดีมากทุกคน คือภายใต้ทุกอย่างที่คิดมาขนาดนี้ใช่ปะเริ่มต้นแค่ 1,390 แล้วราคาก็ไล่ตามไซส์อีกทีหนึ่งคือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตัดสินใจง่ายมาก ถ้าเกิดจะแบบซื้อเพื่อเอาไปใช้ตอนเดินทาง แล้วมันทำให้ รูปแบบกระเป๋าของ Tomtoc ในฐานะคาดอกอ่ะตอนนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ คุณจะมีไซส์เริ่มต้น 1.5 ลิตรที่ T33 ใช่ปะแล้วก็ไล่ไซส์ไป 2.5 ลิตร 3.5 ลิตร แล้วคุณก็จะมี T21 นะครับที่เป็นตัวไซส์ 4 ลิตรนะครับที่ใช้ไปต่อ แล้วมันจะไปต่อกันที่ตัวไซส์ M กับไซส์ L ของซีรีส์นั้นอีกทีหนึ่งแปลว่าไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์แบบไหน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นกล้องเป็น iPad mini iPad ตัวใหญ่ คุณสามารถเลือก Tomtoc ให้เหมาะกับ device ของคุณได้เลย ซึ่งก็จะตรงกับคอนเซปต์ของแบรนด์คือ protect your digital gear ไม่ว่าอุปกรณ์ของคุณจะเป็นอะไร Tomtoc จะมีกระเป๋าให้คุณครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อตัวเว็บไซต์ของเราก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของซีรีส์ T33 ร่วมกับ T32 และ T12 ด้วย และถ้าใครนะครับเห็นหลายๆไซส์อยากลองใส่นะครับ ตอนนี้เรามีช็อปทั้งหมด 5 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถไปลองที่สาขาของเราได้นะครับ ก็จะมีตัวสาขาอย่าง Central World หรือสาขา Westville นะครับที่เราอ่ะจะลงกระเป๋าไว้ให้เยอะมากๆ สามารถเอาไปเทียบกับรุ่นอื่นๆได้เลยนะครับ อันนี้ไปลองดูกันได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะซื้อกระเป๋า gadget หรือเคสหูฟังนะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ 425 degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย สั่งไว ได้ของชัวร์ครับ เอานี้ชอบอันนี้ ถูกใจ ถูกใจใช่เลย ของดีอยากให้ลองครับ ของดีอยากให้ลองครับ